สวัสดีครับท่านผู้ชม NotebookSPEC TV นะครับ วันนี้ครับเรานำเสนอวิธีกำจัดเจ้า Baidu PC Faster ครับ โปรแกรมที่ทำให้เครื่องของคุณหน่วงและช้าเหลือเกินนะฮะ ซึ่งตอนนี้ครับเป็นที่พูดกันอย่างแพร่หลายในสังคมนะครับ เรามาดูกันว่าการกำจัดหรือว่าการป้องกันเจ้า Baidu เนี่ยฮะจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเราคลิกขวาที่ Desktop ครับ กด New ฮะ แล้วก็เลือก Text Document นะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ เราก็ Copy นะฮะ เดี๋ยวทางทีมงานจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ในเว็บไซต์ NotebookSPEC นะครับ เรา Copy โค้ดไปเลยฮะ แล้วก็ไปวางใน Text Document เนี่ยฮะ เป็นโค้ดที่จะป้องกันเจ้า Baidu PC Faster เข้าในเครื่องเรานะฮะ แต่ขอย้ำครับว่าก่อนที่จะทำขั้นตอนและวิธีการเหล่านี้ครับ ในเครื่องของท่านจะต้องไม่มี Baidu อยู่นะฮะ นี่ครับ กดไปเลยฮะ เรา rename ที่ text document เมื่อกี้นะครับ เป็น nobaidu นะครับ เป็น no Baidu นะฮะ แล้วก็เปลี่ยน dot ครับ เปลี่ยนชนิดของไฟล์นะครับ เป็น .bat นี่ครับ แล้วเราก็กด enter หนึ่งครั้งนะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ให้ระบบมันดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเครื่องของเราเนี่ยฮะ ก็จะจำลองไฟล์นะครับ เหมือนกับว่าเครื่องของเรามี Baidu อยู่แล้วนะครับ เจ้า Baidu ตัวจริงจะได้ไม่ต้องเข้ามาในเครื่องของเรานะครับ และนั่นครับเป็นวิธีการทั้งหมดที่จะป้องกันเจ้า Baidu PC Faster เข้าในเครื่องเรานะฮะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ